ปลาตกเบ็ด หรือ Anglerfish เป็นปลาที่ตัวผู้จะเกิดมาเพื่อเป็นปรสิตเกาะตัวเมียไปชั่วชีวิต และตัวเมียจะต้องทำหน้าที่ปกป้อง หาอาหารมาเลี้ยงตัวผู้ ปลา Anglerfish ตัวผู้นั้นจะใช้ปากอันแหลมคม กัดอยู่ที่ใต้ท้องหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเมีย ดูดสารอาหารผ่านเลือด และมาหล่อเลี้ยงตัวมันเองก่อนที่ตัวของมันจะทำหน้าที่ผลิตน้ำอสุจิออกมา จนกระทั่งตายกลายเป็นเพียงแค่ถุงอสุจิอยู่ข้างกายของตัวเมีย เพื่อใช้ในการผสมพันธุ์ในอนาคต Scorn Art Book ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของปลาตกเบ็ดแต่อย่างใด แต่เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ Scorn เพศผู้ กับมนุษย์ Scorn เพศหญิงใน Gen สี่นี้นั้นจะเป็นลักษณะเช่นนั้น โดยมนุษย์เพศชายจะถูกฉีดสารพิษ หรือเป็นโรคบางอย่างเพื่อเปลี่ยนให้ตนกลายเป็นปรสิตเพื่อที่จะได้รวมกับเพศหญิง และใช่มนุษย์เพศชายจะต้องถูกรีดน้ำอสุจิออกก่อนเสมอ เป็นเพียงการคาดการณ์ส่วนหนึ่งของข้าพเจ้าในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบได้ว่าอารยธรรมของชาว Scorn นั้นได้ล่มสลายไปนานแล้ว จากซากที่เกอะกรังเกาะอยู่เต็มอุปกรณ์ที่ชำรุดรวมถึงอาคารที่ขาดการดูแลและกำลังล่มสลาย มันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่อาจทราบได้ ไม่มีอะไรเป็นตัวยืนยันนอกจากสงครามกลางเมืองที่ราวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ Scorn Art Book ได้ระบุเอาไว้เพียงว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อมนุษย์ Gen สองได้ถือกำเนิดขึ้น ได้ถูกเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่า Engineer พวกเขาเหล่านี้แม้จะมีความสูงเพียงเท่าเข่าแต่เลือดบริสุทธิ์ของเขานั้นเป็นเรื่องจริง และความอัจฉริยภาพด้าน biomechanic ก็เป็นเรื่องจริงเช่นกัน และแล้วโฮมุนคูลัสหรือมนุษย์ Gen สองก็ได้เข้ามามีบทบาททั้งในด้านการเมือง พลังงานและสังคมของชาว Scorn แต่ด้วยความละโมบ ความกระหายอำนาจ และความทะยานอยากทำให้เกิดสงครามเกิดขึ้น มีการขุดสนามเพาะ มีการใช้อาวุธเคมี อาวุธชีวภาพ จนซากศพกองพะเนินเป็นภูเขา หากเป็นจริงตามหนังสือ Scorn Art Book ก็แปลว่าฝ่ายที่ได้รับชัยชนะนั่นก็คือ พวกโฮมุนคูลัส หรือพวก gen ที่สองนั่นเอง นั่นก็เพราะว่าพวกโฮมุนคูลัสสามารถสร้างกองทัพไซบอร์กขึ้นมาได้จากซากศพที่ฆ่าไป ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เพศชายหรือเพศหญิง จะถูกลากศพมาตัดแขนตัดขา ประกอบอุปกรณ์เข้าไป ก่อนที่จะแหวกท้องส่วนในออกมาของศพ เอาตัวเองฝังลงไปและควบคุมร่างกายนั้น ราวกับเป็นมัมมี่มีชีวิต ที่เคลื่อนไหวตามใจของโฮมุนคูลัสนึกนั่นเอง ความโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มนาเหนือกว่ามนุษย์จะคาดเดาซากศพที่มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วยพลังของโฮมุนคูลัส ติดอาวุธเต็มอัตราศึก กวาดล้าง gen หนึ่งและบรรดามนุษย์กาฝากจนสิ้นซากแทบสิ้นเผ่าพันธุ์ พวกบรรดา gen หนึ่งถูกต้อนออกไปจนถึงพื้นที่ Recycle Factory ไม่ว่าจะเป็น gen หนึ่งที่เกิดมาจากใน Genesis War หรือยังคงมีชีวิตรอด จะถูกต้อนให้ตกลงไปในหลุมลึก ลงไปและทับถมหมักหมมเป็นกองซากกองศพกองเลือดกองเนื้อ ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งที่ยังมีลมหายใจ ทั้งที่ยังเป็นๆร้องทุรนทุรายภายใต้หลุมนรกแห่งนี้ เพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นทิชชู่หรือเนื้อเยื่อที่พร้อมใช้งานเป็นสารอาหาร ให้กับมนุษย์ gen สามในอนาคตตามแผนของพวกโฮมุนคูลัสคิดเอาไว้ โฮมุนคูลัสรู้ดีว่าแม้ว่าตัวเองจะสมบูรณ์แบบและมีอัจฉริยภาพ แต่ร่างกายของตนนั้นช่างน่าเวทนาที่ไม่อาจจะก้าวข้ามความปกติไปได้มากกว่านี้ โฮมุนคูลัสจึงได้สร้างมนุษย์ gen ที่สามขึ้นมา ลูกหลานของตน มีร่างกายกำยำ และมีสมรรถภาพทางกายเช่นเดียวกับมนุษย์สายเลือดบริสุทธิ์ เท่าที่จะเป็นไปได้โฮมุนคูลัสได้คัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุด และสร้างออกมาอยู่ภายในเครื่อง incubator หรือเครื่องฟักตัวอ่อน ให้เด็ก gen สามที่อยู่ข้างในนั้นค่อยๆเติบโตและเติบใหญ่ พร้อมที่จะลืมตาด้วยของขวัญอันพิเศษ นั่นก็คืออุปกรณ์ในการเปิดประตูทุกบานของอาณาจักร Scorn และหัวใจเทียม ที่จะทำหน้าที่ในการกักเก็บเลือด ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆเอาไว้ ซึ่งในที่นี้ก็คือบรรดาเลือดของ gen หนึ่งหรือมนุษย์กาฝาก ที่ได้ถูกรีดออกมาแล้วเป็นสารอาหารเก็บเอาไว้เพื่อใช้ในการรักษาตัวเอง เพื่อเข้าสู่การทดสอบผ่านไปเป็น gen ที่สี่ในอนาคต การเตรียมตัวเพื่อให้ Gen สามได้เกิดขึ้นมาโดยพวกโฮมุนคูลัส พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โฮมุนคูลัสจึงได้เหลือหน้าที่สุดท้าย นั่นก็คือการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นบททดสอบสำหรับรุ่นเยาว์ที่จะได้มาลืมตาดูโลก โฮมุนคูลัสสร้างห้องที่เป็นห้องทดสอบไซบอร์กขึ้นมา เพื่อให้เด็กๆที่เข้ามาเป็น Gen สามสามารถสู้กับโฮมุนคูลัสทั้งหมดสี่ตัวรีดเลือดออกมาจากบรรพบุรุษ และเอาเลือดนี้ไปเติมเต็มให้กับหุ่นยนต์พิธีกรรมทั้งสองตัว และเปลี่ยนตนเข้าสู่การเป็น Gen สี่ในอนาคต ทว่า เมื่อ Gen ที่สองและ Gen ที่สามกำลังจัดระเบียบสังคมอยู่แบบนี้นั้น ได้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นสองประการ อันนำมาซึ่งจุดจบอันน่าเวทนาและสาสมกับพวกใจทมิฬเหล่านี้ ได้มีมนุษย์ชายโคลนหนึ่งคนรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เขาเกิดมาจาก Genesis War และพลัดตกลงไปในส่วนลึกที่สุดของ Recycle Factory เขาลงไปจนลึกที่สุดถึงห้วงอเวจีณห้องห้องหนึ่ง ห้องนี้ทำหน้าที่เก็บสารพิษ สารชีวภาพบางอย่างที่จะสามารถเปลี่ยนให้มนุษย์สโคนไม่ว่าจะเจนใดก็ตาม กลายสภาพกลายเป็นปรสิตอันน่าขยะแขยง ไม่อาจทราบวัตถุประสงค์ของชายชาวสโคนผู้นี้ เขาอาจเพียงต้องการเอาตัวรอดจากเงื้อมือของเจนที่สองและเจนที่สามด้วยการเปิดประตูม่านเหล็กด้านหลังและไปยังที่ต่อไป หรือเกิดการผิดพลาดจากการควบคุมอุปกรณ์ จนทำให้เกิดระเบิดขึ้นมา แพร่กระจายเชื้อโรคสารพิษ ในบริเวณนั้นออกมาจนฟุ้งกระจายทั่วบริเวณ โดรนทั้งหมดถูกทำลายในทันที อุปกรณ์ทั้งหมดเสียหาย การกักกันรั่วไหลและเชื้อโรคได้ไหลบาถาโถมมายังชายผู้นี้ เปลี่ยนให้เขากลายเป็นมนุษย์เจนหนึ่ง ที่อยู่ในสภาพปรสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันเมื่อการระบาดได้เกิดขึ้น มันได้ฟุ้งขึ้นไปจนถึงชั้นด้านบนที่ซึ่งเป็นจุดที่มีเครื่อง incubator ในการเพาะเลี้ยง Gen ที่สาม รวมถึงมีมนุษย์ Gen สามจำนวนมาก ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวรับการทดสอบเข้าสู่ การเป็นมนุษย์ Gen สี่ และช่วยในการดูเพื่อนคนอื่นๆ ตื่นออกมาอย่างเต็มตาพร้อมๆกัน ขณะนั้นเอง เชื้อโรคได้เข้าไปผสมคละเคล้ากับซากศพที่อยู่ข้างใต้ Recycle Factory เปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตอันน่าอัปลักษณ์ ไม่มีหัว ไม่มีทวารหนัก ตัวของมัน มีความหิวกระหาย และตื่นขึ้นมาคือควีนกาฝาก คือหญิงกาฝากตัวหนึ่งที่ได้รับเชื้อโรคเข้าไปจนเกิดการผ่าเหล่า ในที่สุดนางได้ปฏิสนธิภายในร่างกายและคลอดปีศาจออกมานับล้านล้านตัว ปีศาจเหล่านี้ออกมาเข่นฆ่ามนุษย์เจนสามที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่ทันไร บรรดามนุษย์เจนสามนั้นไม่เคยต้องเจอกับสิ่งนี้มาก่อน แม้ว่าตลอดทั้งชั่วอารยธรรมของ Scorn ได้มีการรวบรวมข้อมูลทั้งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การใช้อุปกรณ์ การต่อสู้กับพวกเดียวกัน การใช้เครื่องจักร แต่พวกเขากลับไม่เคยต้องรับมือกับอะไรที่มันไม่ใช่มนุษย์เช่นนี้มาก่อนเลย สภาพอันน่าเวทนาไม่เป็นอย่างที่พวกเจนสองคิดไว้ บัดนี้เจนที่สามเกือบทั้งหมดได้ตายลงไปเรียบร้อยแล้ว จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ณโรงงาน Recycle Factory นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตลอดเวลาที่ผ่านมา จึงไม่มีมนุษย์เจนสามหรือมนุษย์กลุ่มใดที่ย้อนกลับมายังรีไซเคิลนั่นก็เพราะว่าส่วนใหญ่ได้เสียชีวิตกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือส่วนใหญ่ได้เข้าสภาวะการจำศีลเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเจนสี่หรือเจนสองรอการตื่นของบรรดาลูกๆของตนก็เพียงเท่านั้น ไม่ได้รับรู้เลยว่าณตอนนี้ระบบที่พวกนี้ได้วางมาไว้ทั้งหมด พังทลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อไม่เหลือสิ้นซึ่งเจนสามและการที่ควีนกาฝากได้เอาตัวเองไปขึ้นคร่อมหอคอยที่เป็นเหมือนกับลิฟต์ค้างฟ้าที่จะส่งขึ้นไปเพื่อไปยังกระเช้าลอยฟ้าสู่โพลิสมหานคร นั่นจึงทำให้ไม่มีใครเลยที่เข้าไปอัปโหลดข้อมูลสู่เครือข่ายประสาท นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าแม้จะมีชาว Scorn เผ่าพันธุ์เจนหนึ่งตื่นมาอีกสักกี่ร้อยคน แต่พวกเขาก็ไม่พร้อมรับมือกับปีศาจแบบนี้ ขนาดเจนสามยังไม่สามารถทำอะไรได้ นับประสาอะไรกับเจนหนึ่งล่ะ จะสามารถทำอะไรได้ แต่มันก็มาถึงในวันวันหนึ่งที่เรากับชะตาได้กำหนดเอาไว้แล้ว มนุษย์เจนหนึ่งชาว Scorn ผู้หนึ่งได้ตื่นขึ้นมาจากครรภ์ในช่วงเวลาสิ้นหวังแบบนี้ เขาได้ข้อมูลความทรงจำและรู้ตัวในทันทีว่าเขาเป็นมนุษย์เจนหนึ่งที่เหลือรอดเพียงคนสุดท้ายบนดาวดวงนี้ เขาต้องเอาตัวเองรอดด้วยการไปดัดแปลงให้กลายเป็นมนุษย์เจนสี่ให้ได้ เขาได้ออกเดินทางไปยัง Recycle Factory ซึ่งนั่นคือทางที่เร็วที่สุด และเมื่อมาถึงนั่นเอง เขาก็ได้พบกับมนุษย์เจนหนึ่งอีกคนที่ได้กลายเป็น Infector เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากเป็นตามอารยธรรมและความเชื่อของชาว Scorn บุคคลที่อยู่ตรงหน้านั้น คือบุคคลที่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์เพื่อที่จะเข้าสู่เจนสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทว่ามนุษย์ปรสิตผู้นั้นกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น เข้ามากอดรัดและดึงทึงร่างกายของมนุษย์เจนหนึ่งอีกคน เพื่อที่จะพยายามยึดครองร่าง แต่ด้วยความที่ต้องใช้เวลาอีกสักระยะกว่าที่จะเจาะทะลุผิวหนังอันหนาของชาวสโคนได้ ทำให้ชายชาวสโคนคนนี้ยังรู้ตัวดีว่าพอจะมีเวลาที่จะเอาตัวเองไปจนถึงโพลิสได้ เขาจึงยอมให้ปรสิตเกาะหลังเขาอยู่แบบนั้นเป็นต้นมา เพื่อคอยอำนวยความสะดวกในการถืออุปกรณ์ ตลอดจนเป็นคนป้อนอาวุธให้กับเขา เมื่อชายชาวสโคนพร้อมกับปรสิตผู้นี้ มายังณจุดที่เป็นลิฟต์ใจกลาง ซึ่งบัดนี้ควีนกาฝากได้เติบใหญ่จนสูงเท่ากับอาคารก็ไม่ปาน มองหน้ามายังสิ่งมีชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเขาจนไม่เหลือสิ้น นางรู้ดีว่าถ้าหากนางไม่หยุดเรา นางจะต้องตายจากการที่นางมายืนค่อมณบริเวณอุปกรณ์ ที่ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อเราเปิดใช้ปลดล็อกอุปกรณ์ มันถึงได้เสียดแทงมดลูกของนางออกมาให้เราเป็นทางเดินไปต่อ นั่นก็เป็นเพราะว่าแต่เดิมทีแล้วนั้น ณตรงนี้ไม่เคยมีการระบาด ณตรงนี้ไม่เคยมีควีนปีศาจที่มายืนคร่อมนั่นเอง และยิ่งเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราเปิดใช้งานลิฟต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลิฟต์ได้ดันตัวเองขึ้นมาด้วยกำลังไฮดรอลิกอันมหาศาล ฉีกท้องนางจนแหลกสิ้น ร่างกายกระจุยกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เศษซากทั้งหมดกองอยู่ที่พื้น เป็นภาพที่น่าเวทนา บัดนี้พวกปีศาจได้สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปแล้ว เหลือเพียงแค่ชายที่กอดตัวกันเองเอาไว้ เดินทางมาจนถึงนครโพลิสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณที่แห่งนี้นี่เอง เขารู้ดีว่าเขาจะต้องผ่านการทดสอบเช่นเดียวกับเจนสามทุกๆคน ที่จะต้องเข้ามา นั่นจึงทำให้อุปกรณ์ที่เขาแย่งชิงมาจากมนุษย์เจนสามที่ออกมาจากเครื่อง incubator นั้น มีความหมายขึ้นมาในทันที ณห้องทดสอบนั้นผู้ทำการทดลองจะต้องผ่านไซบอร์กเจนสองทั้งหมดสี่ตน ซึ่งจะมีไข่ของเจนสองเตรียมพร้อมเอาไว้ให้แล้วและกระสุนปืนรวมถึงเลือดที่จะใช้สำหรับหล่อเลี้ยงเป็นอาหาร เพื่อฟื้นฟูตัวเองในการทดสอบครั้งนี้ หลังจากที่ชายชาวสโคนผู้นี้ผ่านการทดสอบมา ทว่าปรสิตที่อยู่กับเขามานานเกินไปได้เริ่มกัดกินร่างกายจนทำให้เขาไม่อาจจะสามารถควบคุมร่างกายได้มากไปกว่านี้แล้ว ชายผู้นี้จึงบากร่างกายสังขารไปยังห้องผ่าตัดที่อยู่อีกฟากหนึ่ง ดึงเอาปรสิตออกมา เพื่อที่ทำให้ตนเป็นอิสระจากกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ก็ยังเป็นที่ไม่ทราบแน่ชัดว่าห้องนี้จริงๆแล้วเอาไว้ใช้ทำกิจอะไรกันแน่ อาจจะมีเอาไว้เพื่อให้ผู้หญิงมานั่งและถูกเครื่องจักรคว้านท้องออกมาเพื่อดึงกระชากเอาครรภ์มดลูกออกไป รวมถึงไส้ทั้งหมดแทนการขึ้นมาบนปรำพิธีหรือไม่ หรือเป็นสถานที่ฉุกเฉินเพื่อใช้ในการดึงเอาปรสิตออก ใดๆก็ตาม ด้วยความเก่าของอุปกรณ์และอุปกรณ์ไม่อาจที่จะลังแรงของปรสิตผู้นี้ได้ต่อไป ชายปรสิตชาว Scorn หลุดรอดออกมาจากการกักกันและหนีออกไปได้ ณตอนนี้เองชายชาว Scorn ได้ตัดสินใจย้อนกลับมาเติมเลือดเข้าไปยังหุ่นยนต์ทั้งสองตัวก่อนจะขึ้นเข้าสู่แท่นรับพิธีกรรม ราวกับเป็นรางวัลที่เขาเฝ้ารอมาตลอดชั่วชีวิตของเขา เขาคงเฝ้าฝันตั้งแต่อยู่ในครรภ์ว่าตนจะต้องได้เป็นผู้ถูกเลือกเพื่อจะเป็นเจนสี่แม้ว่าตนจะถูกเกิดมาในฐานะของเจนหนึ่งก็ตาม แต่ตนก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยการแย่งชิงโอกาสของเจนสามมา และเปลี่ยนตนเองให้เข้าสู่พิธีกรรมเจนสี่ในครั้งนี้ หุ่นยนต์หลากแขนบัดนี้ได้ป้อนข้อมูลทั้งหมดเข้าไปสู่เมนเฟรมหลักของอาณาจักร Scorn บัดนี้ทุกๆคนได้รับทราบแล้วว่าเหตุผลที่อาณาจักรณตอนนี้มิอาจจะมีผู้เหลือรอดอีกต่อไป มีเพียงชายชาว Scorn ผู้นี้เป็นผู้สุดท้าย อาจจะเป็นความหวังแห่งเผ่าพันธุ์ มีเพียงเขาเท่านั้นที่เหลือรอดอยู่ ชายชาว Scorn ได้ใช้เซลล์สมองที่ปักเข้ามาบนหัวของเขา ควบคุม android หรือหุ่นยนต์เจนสี่พาเขาเข้าไปยังข้างในสุด เพื่อที่จะเปลี่ยนเขาร่วมกับผู้หญิงสักคนหนึ่งให้ได้กลายเป็นเจนสี่สมใจ แต่ชะตากรรมทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เมื่อปรสิตเพศชายได้มากลับมายังร่างของมันที่ควรจะเป็นของมันอีกครั้งหนึ่ง มนุษย์ปรสิตชายได้กระโดดเข้ามายื้อแย่งร่างของชายที่อยู่ในมือของเจนที่สี่เข้ามาปลุกปั้มกอดรัดฟัดกัน และได้พยายามยึดครองร่าง เจ้าปรสิตได้พยายามใช้ลำไส้ของตนเองซึ่งบัดนี้ทำหน้าที่เป็นปาก กระซวกกระชอนชัยเข้าไปที่กลางท้องของมนุษย์เพศผู้ Scorn หวังว่าจะมีเลือดของเจนสองอยู่ภายในท้อง แต่ก็ไม่มี เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วปรสิตจึงได้ก่อรัดให้แน่นยิ่งขึ้น และเปลี่ยนเป็นรวมร่างกับชายผู้นั้น ให้ได้มั่นคงที่สุด เพื่อที่ดูดเอาสารอาหาร เพื่อกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือจินตนาการออกไป จำสิ่งที่ผมเพิ่งเล่าไปตอนต้นคลิปได้หรือไม่ว่า หากมนุษย์ชายและมนุษย์หญิงชาว Scorn รวมร่างกัน จะเกิดสิ่งที่งดงามที่เรียกกันว่าเจนที่สี่ขึ้นมาตามความเชื่อของชาว Scorn แต่ หากว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะ หากมนุษย์เพศชายชาว SCORN สองคน รวมร่างกัน จะเกิดสิ่งใดขึ้นมา เป็นไปได้หรือไม่ว่าเพศชายกับเพศชายเมื่อได้รวมร่างกันเป็นหนึ่งเดียว จะสามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ผมได้แต่ขบคิด และได้แต่ตั้งคำถามว่า นี่หรือคือสิ่งที่เกม SCORN ต้องการจะมอบจุดจบให้เราเป็นการตั้งคำถาม ทั้งในเรื่องของศีลธรรม จริยธรรม ความเชื่อ จากการเล่าผ่านเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่า SCORN เผ่าพันธุ์ที่ดูถูกเหยียดหยามกันเอง เผ่าพันธุ์ที่แม้จะเห็นว่าเป็นมนุษย์ต่างเผ่าพันธุ์หรือคนละเจน แต่ก็พร้อมที่จะแย่งชิงชีวิตของอีกฝ่ายมา เติมเต็มภายในร่างกายและความอยากกระหาย ให้ตนได้มีชีวิตรอดต่อไปและบรรลุเป้าหมายของตัวเอง SCORN ต่างอะไรจากมนุษยชาติบ้างล่ะ SCORN ต่างอะไรจากพวกเรากันบ้างล่ะ ผมไม่อาจจะตอบคำถามนี้ได้ การที่ผมตีความมาทั้งหมดนี้นั้น เป็นเพียงความเห็นส่วนบุคคลแต่เพียงเท่านี้ กระผมได้แต่ภาวนาเช่นเดิมว่า ขอให้สิ่งที่ผมคิดอยู่นี้นั้น ไม่เป็นความจริงว่าผู้พัฒนาเกมต้องการจะตั้งคำถามเรื่องเหล่านี้ด้วยเถิด